ครับซึ่งการออกหมายจับพระธัมมชโยของดีเอสไอนะครับและตั้งข้อหาหนักทั้งร่วมกันฟอกเงินนะครับแล้วก็ร่วมกันรับของโจรนี้นะครับทำให้วัดพระธรรมกายเองก็ตั้งการที่จะต่อสู้กันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะนะครับการต่อสู้โดยผ่านสื่ออย่างเต็มรูปแบบจะเป็นอย่างไรครับติดตามกับรายงานของทีมพิกัดข่าว NOW26 ครับ
ตึกสีขาวที่มีป้ายด้านหน้าว่าสำนักสื่อสารองค์กรแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าหลักของวัดพระธรรมกายเท่าใดนัก เป็นจุดที่ผู้สื่อข่าวจากทุกช่องทุกสื่อต้องมารวมตัวกันเมื่อมีความเคลื่อนไหวหรือแถลงการจากทางวัดพระธรรมกายนักข่าวก็จะต้องมารายงานข่าวที่นี่ แต่อาคารสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายไม่ได้แค่เป็นสถานที่แถลงข่าวแต่ยังเป็นสถานที่สำหรับผลิตรายการโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง DMC เพื่อเผยแพร่ธรรมะและหลักธรรมคำสอนของพระธัมมชโย ส่งสัญญาณไปยัง5ทวีปทั่วโลกเพื่อนำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยังศิษยานุศิษย์ทั้งในและนอกประเทศไทย กระบวนการทำงานจะมีเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายคอยดูแลการผลิตทุกขั้นตอนไม่ต่างจากสถานีโทรทัศน์ทั่วๆไป เพียงแต่ทีมงานทั้งหมดของสำนักสื่อสารองค์กรเป็นศิษย์วัดพระธรรมกาย หากรวมจำนวนของเจ้าหน้าที่ในการผลิตสื่อทุกประเภททั้งวิทยุระบบ AM FM สื่อออนไลน์สื่อสิ่งพิมพ์และโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมประเมินว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่ทำงานมากกว่า 200 คน โครงสร้างการบริหารงานของสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายมีทั้งหมด 3 สำนักประกอบด้วยสำนักสื่อสารองค์กรสำนักสื่อ DMC หรือธรรมคยามีเดียชาแนลและสุดท้ายคือสำนักสื่อธรรมะ แต่ละสำนักจะมีผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการดูแล โดยผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการจะเป็นพระลูกวัด ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เป็นหัวหน้ากองหัวหน้าฝ่ายจะมีทั้งพระและฆราวาสดำรงตำแหน่ง ทั้งหมดนั้นคือการทำงานในยามปกติคือมุ่งเผยแพร่ธรรมะ แต่เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ที่ต้องระดมสรรพกำลังในการดูแลหลวงพ่อธัมมชโยทำให้สำนักสื่อสารองค์กรผสานมือกับคณะศิษยานุศิษย์และสำนักงานต่างประเทศเปิดแนวรุกด้านสื่อแบบเต็มรูปแบบ ขณะเดียวกันก็คุมเข้มการทำงานของสื่อไปด้วยในตัว โดยทุกครั้งที่มีสื่อมวลชนเข้าไปรายงานข่าวภายในวัดจะมีอาสาสมัครที่เป็นศิษยานุศิษย์ของวัดเข้ามาดูแลความเรียบร้อยตลอดเวลา สถานีโทรทัศน์ทุกช่องที่เข้าไปรายงานข่าวจะมีอาสาสมัครของวัด2 คนคอยดูแลและอำนวยความสะดวกต่างๆโดยล่าสุดเมื่อ2 วันที่ผ่านมาทางวัดได้จัดทีมอาสาสมัครประจำเพื่อดูแลผู้สื่อข่าวและช่างภาพของแต่ละสถานีโดยเฉพาะสถานีละ2 คน เมื่อมีการรายงานสดอาสาสมัครประจำสถานีนั้นๆจะเข้ามาถ่ายรูปและคอยยืนฟังการรายงานจนจบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเนื้อหาที่บิดเบือนหรือส่งผลลบต่อทางวัดและพระธัมมชโย ที่น่าสังเกตคือไม่ว่าทีมข่าวจะเดินไปที่ไหนหรือหายไปจากบริเวณที่ทางวัดจัดให้จะถูกโทรศัพท์ตามตัวทันที มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ทางวัดปฏิบัติกับสื่อมวลชนทุกคนคือเมื่อเดินทางเข้าประตูวัดจะมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์ถือกล้องถ่ายรูปคอยถ่ายภาพรถข่าวที่ผ่านเข้าออกทุกคัน โดยลูกศิษย์ถือกล้องจะยืนกระจายอยู่ทุกมุมประตู การขับรถผ่านแต่ละครั้งจะถูกถ่ายภาพจากกล้องไม่ต่ำกว่า10ตัว เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดแล้วสื่อมวลชนทุกคนต้องมุ่งหน้าไปที่สำนักสื่อสารองค์กรเพื่อลงทะเบียนและแลกปลอกแขนสีส้มซึ่งติดชื่อสถานีของตัวเองเอาไว้ เมื่อติดปลอกแขนแล้วจะต้องถูกถ่ายรูปรวมทีมเอาไว้ เมื่อจะออกไปนอกวัดหรือว่าเดินทางกลับต้องคืนปลอกแขนไม่สามารถนำติดตัวกลับไปได้ ระยะหลังที่มีข่าวลือสร้างความเสื่อมเสียให้กับวัดและพระธัมมชโยมากขึ้น ส่งผลให้สำนักสื่อสารองค์กรรวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์เปิดแถลงข่าววันละหลายครั้ง พร้อมดำเนินมาตรการทางกฎหมายกับผู้ที่รายงานข่าวเข้าข่ายหมิ่นประมาท หรือทำให้ภาพลักษณ์ของวัดและพระธัมมชโยถูกมองในแง่ลบ เรียกได้ว่าเป็นสามประสานแนวรบด้านสื่อคือทั้งเผยแพร่ข้อมูลชี้แจงหรือตอบโต้รวมทั้งดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นเพื่อบังคับทิศทางของข่าวสารให้อยู่ในครรลองที่ทางวัดต้องการ ทีมพิกัดข่าว NOW26 รายงาน